จริงๆสองคณะเขาอยู่ใกล้ๆกันที่นั่น
อ๋อใกล้กันมากเลยครับ
แล้วก็มาใกล้กันที่เอสโซต่อถูกไหมฮะเมื่อเข้ามาอยู่ที่เอสโซแล้วเราจะมีความรักความผูกพันต่อกัน
เออ
คือเกษียณที่อายุ 55 เอ๊ะก็ยังดูหนุ่มสาวก็ยังดูอะไรกันอยู่เนี่ยนะฮะเรานับถือกันเหมือนเป็นพี่ป้าน้าอาผมเนี่ยตอนหลังก็เป็นน้าเหน่ไปแล้วของพี่ยงยศนี่อะไร
อืม
YOT ครับ
ผมก็ SNS เนี่ยเรียกไปเรียกมากลายเป็นชื่อเล่นเขาก็มีพิซซีมีเราก็นึกในใจ ICU แล้วนะ
อ่า
ในสุดก็เกิดการชุมนุมขึ้นครั้งแรก วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องความผูกพันอันยาวนานของชาวเสือ
อืม
ความผูกพันอันยาวนานมันเกิดขึ้นอย่างที่เราไม่รู้สึกเราไม่เคยนึกคิดเลย
ค่ะ ใช่
ทั้งที่เรามาจากคนละทิศคนละที่กันนะครับ
อืม
พี่ยงยศในฐานะประธานชมรมเสือเก่าปัจจุบันนี้
ครับ
อันนี้จบมาทางวิศวะ
อืมไม่น่าเชื่อนะ
ถัดมานี่อักษรศาสตร์ใช่ไหมคุณแต้วกิติยาวดีถูกไหมฮะ
อักษรจุฬา
ครับ
จริงๆสองคณะเขาอยู่ใกล้ๆกันที่นั่น
อ๋อใกล้กันมากเลยครับ
แล้วก็มาใกล้กันที่เอสโซต่อถูกไหมฮะนะฮะ
เออครับอ่า
เราบัญชี
ส่วนคุณจุธาเนี่ยจบบัญชี
เออ
อืม
ผมจบวิทยาศาสตร์
อืม
มากันคนละที่เลยนะ
แต่เพิ่นมันมาจากจุฬาเหมือนกันนะโดยบังเอิญนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่กำลังจะบอกตั้งแต่ว่าไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหนคุณจะมาจากใครเมื่อเข้ามาอยู่ที่เอสโซแล้วเราจะมีความรักความผูกพันต่อกันถูกไหมครับ
ถูกต้อง
อันนี้คือความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของการที่มาทำงานที่เอสโซนะหลายคนไม่ได้คิดว่าเราจะมารักเราจะมาผูกพันเราจะมาเจอกันที่นี่ได้ใช่ไหมครับคนที่ทำงานที่เอสโซเนี่ยรุ่นต่อรุ่น นะฮะผ่านไปต่างๆนี่นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานด้วยกันก็จะเจอกันตั้งแต่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันใช่ไหมฮะจนกระทั่งมาถึงวันหนึ่งแล้วก็มีรุ่นน้องเข้ามาบางทีมีรุ่นพี่เกษียณไปถูกไหมครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเอสโซเริ่มต้นเลยเนี่ยคือเกษียณที่อายุ 55คงจะจำกันได้นะครับเริ่มต้นเนี่ยนะน่าจะตอนที่เริ่มเข้าทำงานก็เป็นเกษียณ55ถูกไหมฮะพอมาถึงจุดหนึ่งของเวลาเขาก็เปลี่ยนจากการเกษียณอายุ55เป็นเกษียณที่อายุ
อืม 60
60
60มายืดมาอีก5ปีถูกไหมครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนนี้55เกษียณก็รู้สึกเร็ว ตอนหลังเกษียณ60เอ๊ะก็ยังดูหนุ่มสาวก็ยังดูอะไรกันอยู่เนี่ยนะฮะ
อืม
มันก็มีความต่อเนื่องกัน ที่มันมีความแปลกอย่างคนที่อยู่ในเอสโซนี่ก็คือว่าเรานับถือกันเหมือนเป็นพี่ป้าน้าอา
อืม
หมายความว่ารู้กันเป็นพี่เป็นน้องเรียกพี่เป็นเรื่องธรรมดา
จริงจริง ค่ะ
ถูกไหมเรียกพี่พี่ยงยศอ่ะผมก็เรียกอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอถึงจุดหนึ่งบางคนก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว
ป้าแล้ว
เป็น <laughs> บางคนก็เรียกป้าบางคนก็เรียกเจ๊อย่างนี้นะบางคนเจ๊นงเนี่ยบางคนเรียกบางคนก็เรียกเฮีย
เจ๊นง
อืม
เฮียแก่
มันจะเรียกเฮียหมูเฮียแก่อย่างเงี้ยเขาก็เรียกอย่างเงี้ยผมเนี่ยตอนหลังก็เป็นน้าเหน่ไปแล้ว
อืม ครับ
ใช่
ถูกไหมอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะบางคนก็เป็นอะไรอ่ะเป็นอาก็มี
เออ
ใช่ไหมคือมาลักษณะเหมือนพี่ป้านะอาเป็นเฮียเป็นอะไรก็มี
เหมือน เหมือนครอบครัวเดียวกันเลยนะ
ขอโทษบางคนเป็นป๋ายังมีเลยถูกไหมฮะ
อืม
อันนี้คือความรู้สึกเราผูกพัน
ป๋าขุม
เรามีความรู้สึกว่ามีความรักความผูกพันกัน คนที่อยู่เอสโซเนี่ยเราจะมี initial เมื่อก่อนคนไม่รู้จักคนข้างนอกไม่รู้จักอะไรว่า
อืม
initial
ค่ะ
ก็คือตัวชื่อย่อ3ตัวเนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
ฮะมันไม่ใช่ย่อตรงๆเลยนะเป็นแล้วแต่คนจะตั้งชื่อใช่ไหมฮะของพี่ยงยศนี่อะไร
อืม YOT ครับ
YOT
อืม
มาจริงๆคือยงยศหานสุวรรณิชใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าโอเคละมันก็สุดท้ายก็เนี่ยนะอย่างแก้วก็ KYN สมมตินะฮะ
อืม
KYN ตัวเดียว
นี่ก็ CBA
CBA
ผมก็ SNS เนี่ย
ค่ะ
คือพอไปเป็น initial ข้อดีก็คือว่าเวลาเราส่งจดหมายรูทถึงกันเนี่ยนะฮะมันใส่ซองเนี่ยไหมฮะง่ายถูกไหมเขียนปั๊บแล้วก็บอกชั้นไหนเขียนปั๊บเดี๋ยวมันไปเองถูกไหมครับ
อืม ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
นี่เป็นความมหัศจรรย์นะคุณจะส่งให้ใครก็ได้ไม่มีข้อห้าม
เออ
อืม
ค่ะ
ถ้าไปองค์กรอื่นนี่การจะส่งให้ระดับสูงนี่มันเรื่องใหญ่เลยนะ
อืม
ไม่ได้นะถูกไหมไปส่งให้เขาไหม
อันนี้เราก็ส่งได้ถึง director เลยเนาะ
อืม
แล้วมีหนำซ้ำเนี่ยนะไอ้พวก
เออ
initial เหล่านี้เนี่ยนะมันยังไปปรากฏอยู่ใน
ค่ะ
directory ของบริษัทอีกด้วยที่ทำให้
อืม
ใช่ใช่
มีเบอร์โทรศัพท์ให้เสร็จ
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืมค่ะ
เราอยากจะโทรหาใครยกขึ้นมาเลยไม่ต้องไปดูตำแหน่งเขาด้วยซ้ำไปรู้จักใครจิ้มกดเข้าไปเลยถูกไหมครับคุยได้เลยเห็นไหมนี่คือความเท่าเทียมอะไรต่างนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
initial บางคนที่รับแต่งตั้งมาเนี่ยเรียกไปเรียกมากลายเป็นชื่อเล่นเขาก็มี
อืม
อืม
ใช่ไหมอย่างเช่นคุณชุมชนิดเนี่ยจริงๆ
ใช่
ครับ
initial เขา GEE
กี้
อืม
ชื่อเล่นเขา
เลยถูกเรียกว่าคุณกี้
อืม
อืม
เป็นชื่อเล่นเขาไปเลย
เป็นชื่อเล่นเข้าไปเลยอย่างปิยศักดิ์เนี่ยนะสันติเกษมเนี่ยที่อยู่โรงกันเนี่ยนะชื่อ
อ่า ค่ะ
initial เขา PIA เพีย
กลายเป็นเปียเลย
เลยกลายเป็นเปียเลย
เลยเออเรียก
เออ
ครับ
คุณเปีย
จนถึงวันนี้เลยเนาะ
ถูกไหมฮะผมมีเพื่อนผมเผอิญตอนหลังนี้เสียชีวิตแล้วชื่อพี่ชัยปิ๊กเนี่ย
อ๋อใช่
อืม
เราก็เรียกมันในปิ๊ก
พี่ชายปิ๊กปิ๊ก
ถูกไหมฮะผมเคยมีรุ่นพี่ผมคนนึงทำงานด้วยกันชื่อพี่ตู้ธีรศักดิ์
ค่ะ อ่
อืม
เราก็เรียกเขาพี่ตู้ถูกไหมฮะคือจะบอกว่า
า ใช่
initial ก็กลายเป็นชื่อเล่น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันก็มีเรื่องราวเนี่ยเราจะส่งให้ใครก็เขียนให้รู้จัก initial แล้วกันแล้วก็
อืม
โยนไปเดี๋ยวมันก็ไปถึงเอง
ค่ะ
อืม
เขาบอกมีเรื่องเล่าอยู่ทีหนึ่งก็เมื่อก่อนนี่ผมงงเหมือนกันคุณประยูรคงคาทอง
ครับ
แกก็ส่ง มาเลยนะ
อ่า
แกก็ส่งแค่ว่าเรื่องบางเรื่องให้อ่านกันนะเป็นหนังสืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะอ่านก็ส่งแล้วปิดท้ายแกเขียนว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
FYI
อืม
ก็คือ
For your
for your information
For information
information
แต่นี่คนที่เข้ามาทำงานนี่ไม่เข้าใจก็ส่งไปเรื่อยพอไปถึงคนสุดท้ายนี่กูจะให้ใครดีวะเนี่ย คนไหนว่าชื่อย่อ FYI นะ
ไปไอ้สามตัวเหมือนกัน
เช็คไปทั้งบริษัทเปิด directory ก็ไม่มีไม่รู้จะส่งไปที่ใครถูกไหมครับก็เป็นความสนุกไปอย่างหนึ่งถูกไหม
เออ ใช่ใช่ไม่ยังไม่รู้ไง
เกิด
เออพวกเราเมื่อก่อนก็เก่งนะจำได้เนาะ
เออเราก็
ก็จำได้หมด
ว่าใครไม่ชอบอะไรนะ
จำกันได้หมดอ่ะใช่
ใช่ไหมฮะ นี่ผมจำได้เลยว่าขอโทษนะเมื่อก่อนเนี่ยคุณประยูรแกระดับสูงใช่ไหม
เออ ค่ะ
ระดับ retail เมื่อก่อนเป็น retail manager ก่อนเนี่ยนะ
อ่า
จะส่งโน้ตไปที่ผมไม่รู้อยากจะคุยอะไรผมก็ส่งมาที่ผม SNS ใช่ไหม Please see me
อ่า อ่า
อืม
เออ
ก็แปลว่ามาพบฉันหน่อยนะ
อ่า
แล้วคุณเอทำไง
ผมก็ตกใจก็คือพอเห็น please see me เราก็นึกในใจ ICU แล้วนะ
เออ
ซวยแล้วเดือดร้อน <laughs> ถูกไหมต้องไปพบคุณประยูรเนี่ยนะ PKK ผมยังจำได้เลยถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ เออ
แล้ว
อ้าว
อืม
เราทำไง
มันนี่คือ initial แล้วก็ทุกคนก็เรียกกันให้หมดอยากจะเจออะไรที่ไหนก็นี่เป็นความเท่าเทียมกันถูกไหมครับ
อืมอืมอืม
เวลาเข้าคอร์สคุณจะอยู่ต่างแผนกต่างฝ่ายแล้วก็มาเจอกันอย่างที่เราเคยคุยเรื่อง
ค่ะ
UOP ถูกไหม
ค่ะ
หลายคนรู้จักผมในคอร์ส UOP
อืมอืม
บางคนก็รู้จักกันในคอร์สที่เป็น orientation ปฐมนิเทศถูกไหมฮะค่อยๆไล่เลียงไปเจอไปเล่นโบลิ่งก็เจอกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมโบลิ่งนี่รู้จักกันเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ขอโทษทีเถอะบางทีข้ามแผนกเราเพิ่งไปเห็นโอ้นี่อยู่แผนกนี้เองเลยนะ
อืม
เราก็ไปรู้จักการโยนโบลิ่งเป็นยังไงนะไปพบปะสังสรรค์เราก็รู้จักกัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วพอถึงเวลาจุดหนึ่งปั๊บเนี่ยนะครับมันก็เขาเรียกว่าอะไรมีการออก
อืม
แน่นอนทางทำงานเนี่ยมันก็ต้องมีเข้ามีออกมีเข้ามีออกรุ่นต่อรุ่น
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นความพิเศษของความผูกพันของชาวเสือก็คือว่า คนที่ออกไปก็แสดงตัวเองก่อนว่าเป็นศิษย์เก่าเอสโซนั่นคือใช้ศัพท์คำแรกๆก่อนนะครับ
อืม อืม
เป็นศิษย์เก่าเอสโซศิษย์เก่าเหมือนก็คุณเป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยอะไรสักที่เนี่ยนะนี่เราบอกเป็นศิษย์เก่าเอสโซก็คุยกันด้วยความภูมิใจ
ค่ะ
จนกระทั่งถึงวันหนึ่งเนี่ยนะครับอาจารย์ไพบูลย์สำราญภูติ ซึ่งก็เป็นศิษย์เก่าเอสโซจริงๆอยู่ทางฝ่ายขายปลีกเนี่ยนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ในประมาณสักปี 225 อาจารย์ไพบูลย์ก็เกิดความคิดเพราะพวกเอสโซที่ออกไปแล้วโดยเฉพาะยิ่งพวกฝ่ายขายปลีกเขาจะคุยกัน
ค่ะ
เขาบอกเฮ้ยเราไม่น่าจะจัดงานชุมนุมศิษย์เก่าซะหน่อยนะ
อืม
ใช่ไหมศิษย์เก่าเสือก็อาจารย์ไพบูลย์ก็ไปชวนเนี่ยคุณชัยยะไปชวนคุณสมชายสารวาสเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
ที่รู้จักกันก่อนเฮ้ยเราไปรวบรวมคนดิ
อืม
เอามาชุมนุมกันหน่อยมาเล่าเรื่องความหลังเรื่องอะไรกันหน่อยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในสุดก็เกิดการชุมนุมขึ้นครั้งแรกมีคนมาร่วมชุมนุมประมาณสัก30 คน
อืมก็ไม่น้อย
อืม
ถือเป็นการชุมนุมศิษย์เก่าแล้วถูกไหมฮะ
นะไม่น้อยนะก็เยอะนะ
แล้วหลังจากนั้นสักระยะหนึ่งก็เลยเอ๊ะอยากกันนั้นเลยเราก่อตั้งเป็นชมรมก็แล้วกัน
เออยังเยอะอยู่ เออ
ก็เป็นที่มาของคำว่าชมรมเสือเก่าถูกไหมฮะ
ชมรมเสือเก่า อ่า
ครั้งแรกเลยในชมรมเสือเก่าเนื่องจากเราเป็นบริษัทอเมริกันเราก็ต้องมีชื่อภาษาอังกฤษหน่อย
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็บอกชมรมเสือเก่าก็แปลมันตรงๆเลยก็คือ Old Tiger เลย
โอ้รับไม่ไหวนะ
ตอนแรกๆเป็นอย่างนี้จริงๆก็ชื่อเป็น Old Tiger ถูกไหมฮะ
โอ้ไทเกอร์
แต่ถ้าแปลเป็นไทยก็คือชมรมเสือแก่
เสือแก่
มันเป็นเสือแก่ถูกต้อง
ไม่ได้เก่าแล้วมันเป็นเสือแก่
มันอย่างนี้จริงแต่คนที่ตั้งคนแรกเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากก็โอ้ว่าก็แปลก็ตรงๆอ่ะเก่าก็คือโอเก่าใช่ไหม
เออ
ทีนี้คนต่อมาที่เข้ามาใหม่ๆก็เอ๊ะฉันไม่แก่นะยังไม่นั่นนะจะไม่แล้วแต่
ใช่ลุงนี่เรายังไม่แก่กันเลยนะ
อืม
บางคนออกก่อนไงแต่อยากจะมาร่วมชมรมในสุดเขาก็เลยเปลี่ยนจาก
ใช่ใช่
Old Tiger เป็น Ex Tiger
เออฟังดูดีหน่อย
X ก็แปลว่าเคยเป็น Tiger มาก่อนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เลย
เออ
ดีกว่ากันเยอะ
เปลี่ยนจากชมรมเสือแก่มาเป็นชมรมเสือเก่าถูกไหมฮะเป็น
ดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะ เออใช่
Ex Tiger ถูกไหม
ค่อยดีหน่อย
แล้วมันก็เกิดการจัดงานขึ้นมานะก่อตั้งเป็นชมรมขึ้นมานะครับประธานชมรมคนแรกเลยเนี่ยท่านที่รู้ก็คือว่าคุณประเสริฐบุญสัมพันธ์
ค่ะ อืม อ่า
อืม
นะฮะเป็นประธานชมรมคนแรกถูกไหมฮะก็เริ่มมีการจัดงานชมรมเสือเก่าขึ้นในประมาณสักปีนะฮะ2404
อืม ค่ะ
2542 โดยประมาณนะครับ
อืม อืม
2543นี่ก็เริ่มมีการจัดงานกันในช่วงนั้น
ค่ะ
นะจัดงานกันก็คือว่ามีคุณสุนทรเก่งวิบูลย์เนี่ย
ครับ
อืม
เป็นคนจัดงานชุมนุมเสือเก่าก็มีคนเข้ามาเยอะเลยนะฮะ
อืม
2543 2544ในช่วงนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็มีคนมาชุมนุมกันค่อนข้างเยอะแล้วก็เริ่มกันมีการระดมและตอนนั้นเนี่ยนะครับคุณนะฮะ เขาเรียกว่ามีการรวบรวมทำเนียบ คุณสายนรงค์
ครับ
อืมเริ่มต้นใช่ไหมคะ
นะ อะไรนะ
เริ่มต้น
คุณสายนรงค์เป็นคนที่เริ่มต้นก่อน นะครับคุณสายนรงค์ก็พยายามรวบรวมคนเข้ามาแล้วสมัยก่อนนี้ติดต่อกันทางอีเมล
อืม
ใช่ไหมพอติดต่อกันปั๊บแล้วก็คุยอีเมลแล้วปัญหาคืออะไรรู้ไหมเนื่องจากว่าเราทำงานเอโซ่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
พวกผู้บริหารเนี่ยเขียนภาษาไทยไม่ได้ฮะ อีเมล
เพราะว่าเราเขียนกันแต่ภาษาอังกฤษ
คือเราเขียนภาษาอังกฤษปรากฏว่าไปเป็นเสือเก่าแล้วก็ตามแต่ว่าคุยกันทางอีเมลปรากฏโอ้
พิมพ์ พิมพ์ไม่ได้ภาษาไทย
ใช่ไหม
เออ
คุณสายณรงค์ก็รวบรวมนะเสร็จแล้วคุณชาญตอนหลังคุณชาญปฏิมาพรชัยเนี่ยก็มาทำหน้าที่เป็นเหมือนเป็นผู้รวบรวม
ค่ะ
ครับ
นะรวบรวมเอามาทำเป็นเขาเรียกว่า
ชาญเขาเก่งคอมพิวเตอร์ เป็น database
รวบรวมข้อมูลของเสือเก่า
ค่ะ
อืม
ค่ะใช่
นะมาเข้าทำเนียบเขาเรียกทำเนียบ
ทำเนียบทำเนียบ
ค่ะ
จะมาจากทำมานี้
เสือเก่า
อืม
ทำไปทำมานี่รวบรวมได้600กว่าคนนะคุณชาญ
ครับ
อืมเยอะมากใช่ใช่
ถูกไหมฮะ แล้วมันก็ค่อยๆเปลี่ยนจากการติดต่อทางอีเมลไอ้โทรศัพท์นี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะมันก็นั่นนะฮะ
เยอะมาก ค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นไอ้ไลน์
อืม
จะมาเปลี่ยนเป็นไลน์นะครับแล้วก็
อืม
เดี๋ยวนี้ก็เป็นไลน์แล้ว
อืม
นายก ประธานชมรมก็ถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆถูกไหมครับนะมาไล่มาตั้งแต่คุณประเสริฐบุญสัมพันธ์ไล่มาเป็นคุณมนูญสิริวัล
ค่ะ
ใช่ไหมไล่มาเป็นอะไรคุณสุนทรเก่งวิบูลย์แล้วก็ไล่มา
คุณสุนทร เนี่ยเป็นเราด้วยเคยเป็น
อืมนี่เป็นหนึ่ง
นี่เป็นอดีต
ออกมาปั๊บคุณมนูญโทรมาเลยบอกว่ามารับตำแหน่ง
ในประธานชมรม
ประธานชมรมเสือเก่าถูกไหมฮะคุณจุธา
ได้เลย <laughs> ใช่ ออกปั๊บรับ
คุณชาญก็เคยมารับตำแหน่งนี้
ประธาน คุณชาญด้วย
อืม
แล้วเราก็เลยมอบต่อให้ดรบูรณวงศ์
นะแล้ว ไหม ดร.บูรณวงศ์
ครับ
ก็มาเป็นประธานชมรมเสือเก่า
ค่ะ
อืม
แล้วก็ล่าสุดนี่8
นี่
ปีแล้ว
8 ปี
8 ปี
นะครับ
<laughs> คุณยงยศ
ไม่รู้ผิดกฎรัฐธรรมนูญหรือเปล่าไม่รู้นะ
คุณ
ไม่เป็นไร
เท่าที่ดู ยังไม่ผิด
ยังไม่ผิดนะ
เราไม่มีเรา
เพราะ
อ๋อ
ไม่มี
ว่าคนเขาอยู่เขายังไม่ผิดเลยแล้ว คนที่เขาเคยก็ยังไม่ผิดแล้วพี่
อ๋อ
เราไม่มี
ยงยศ
อ๋อเราตีความตามนั้นว่า
รัฐธรรมนูญ
พี่ยงยศเป็นใครพี่จะผิดได้ไงอ่ะถูกไหม
ใช่ คณะกรรมการอยากให้พี่เป็นพี่ก็ต้องเป็นต่อ
เพราะฉะนั้นพี่ยงยศก็เป็นประธานชมรมเสือเก่าอยู่ในปัจจุบันแล้วก็น่าจะลากต่อไปเพราะว่ามันจะมีเสือเก่าชุดใหม่เข้ามาสมทบ
ใช่ครับ
มาอีกตั้ง 500คน
อีกเยอะทีเดียว
ครับ
นะอย่างน้อย
กำลังจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเดินหน้าต่อมาทุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
รุ่นแล้วรุ่นเล่าเสือที่มาจากคนละที่ไม่ว่าคุณจะไปทำงานที่ไหนออกก่อนออกช้าก็ได้มาเจอกันที่ชมรมเสือเก่าถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ ถือว่าเป็นเสือเก่าหมดเลย
เรามีการจัดงานใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
เป็นการชมรมเสือเก่าปกติก็ทุกปี
ทุกปีครับ
ค่ะ
แต่มัน
ค่ะ
ทุกปี
ก็มีเว้นไปในช่วงโควิดสถานการณ์โค
ใช่ครับ
ค่ะ
วิดบ้าง
ใช่ครับ
ค่ะ
บางช่วงเราก็พาไปเที่ยวพาเสือไปเที่ยวนะเสือเก่าไปเที่ยวนะครับประเภท
เออใช่
one day trip นะ
ชอบมาก เลยอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
ถูกไหมฮะ
ส่วนมากก็จะไปทางรถไฟจัดมาหลาย
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะ
รอบแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
จัดกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เพราะนั้นชมรมเสือเก่าก็มีการเคลื่อนไหวแล้วก็มีไลน์ให้คุยกันถูกไหมครับได้สอบถามสารทุกข์สุขดิบมีงานมงคลทั้งงานไม่เป็นมงคลงานเสียชีวิตเราก็ติดตามกันหมดถูกไหมครับเรามีความรู้สึกเรามีความรักและมีความผูกพัน
อืมค่ะ ใช่ใช่ อืม
มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอธิบายได้
ครับ
ถูกไหมฮะ
จริง
ถ้าจะถามว่าคนอื่นเขาเป็นยังไงเราไม่รู้
อืม
คนที่เขารับราชการอยู่นานๆเขาเคยชุมนุมกันแบบนี้ก็เปล่าก็ไม่รู้
อืม
คนอื่นก็ทำอย่างนั้นแต่เรารู้ว่าที่เอสโซเราเป็นอย่างนี้
เพื่อนๆเราก็บอกโอ้โหทำไมเสือเก่าชมรมเสือเก่าเหนียวแน่นอย่างนี้เออเขาก็งงเหมือนกันนะเพื่อนๆเราเนี่ย
แล้วขอโทษทีพอไปเป็นเสือเก่าปั๊บคุณจะอยู่บริษัทคู่แข่งอะไรก็ไม่เป็นไรไม่ได้เกี่ยวนี่ถูกไหมฮะ
ใช่ก็ยังคุยกันได้
ถูกไหมมันไม่ได้มีข้อห้ามแล้วใช่ไหมทุกคนก็ยังพูดยังคุย
อืม ค่ะ
แล้วพอมาถึงเวลาเป็นเสือเก่าเราไม่เอาไอ้เรื่องอะไรต่างๆมาคุยกันถูกไหมครับมันมีความเป็นเพื่อนเป็นอะไรต่างๆกันหมดถูกไหม
ค่ะค่ะ
มันเป็นความรักความผูกพันจริงๆวันที่1กันยายนเนี่ยตามข้อกำหนดเลยเนี่ยนะมันก็จะเป็นความเปลี่ยนแปลงของบริษัทเอสโซ
อืม
ประเทศไทยจำกัดมหาชนแล้วถูกไหมครับ
ครับ
เพราะว่าผู้ถือหุ้นใหญ่จะเปลี่ยนไปเป็นบางจาก
ครับ
อืม
ถูกไหมครับ 65.99% เนี่ยนะก็จะกลายเป็นบางจากแปลว่าบางจากจะเป็นคนเข้ามาถือทั้งหมดถูกไหมครับ ในวันนั้นเนี่ยเสือปัจจุบัน หมายความว่าเสือที่ทำงานกับ เอสโซ ETL เอสโซ Thailand เนี่ยนะฮะประเทศไทยก็จะถูก move ไปเป็น นะครับพนักงานหรือว่าเป็นอยู่ในสังกัดของบางจาก โดยอัตโนมัติก็แปลว่าเขาได้สิ้นสุดภาวะของความเป็นเสือปัจจุบัน ก็จะถูกเปลี่ยนมาเป็นเสือเก่า นะครับพี่ยงยศก็จะได้สมาชิกเสือเก่า
อืม
ผมก็จะมีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
เพิ่มขึ้น 500 กว่าคนนะครับมา on top อันนี้เข้าไป
แต่เราก็ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
ถูกต้องครับนะฮะส่วน
ค่ะ
Exxon Mobil คุณก็เดินหน้าต่อไปถูกไหมครับบริษัท Exxon Mobil นะ
ค่ะ
ก็ยังเป็นพี่เป็นน้องยังมีความผูกพันพวกสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นอย่างยืนยาวแล้วก็ต่อเนื่องกันมากมายถูกไหมครับเราไม่รู้มันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่
อืม
ตัวแบรนด์เอสโซเนี่ยจะไม่อยู่แล้ว หมายถึงว่าหลังจากที่เปลี่ยนไปบางจากก็เข้าใจว่าบางจากเขาต้องเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนอะไรต่างๆ location สถานที่ต่างๆเปลี่ยนไปให้เข้ากับสถานการณ์ของบางจากทั้งหมดเพราะฉะนั้นแบรนด์เอสโซที่เราเคยเห็นเนี่ยมันก็น่าใจหายนะฮะ
อืม
ครับ
ใจหายเลยเนาะ
มันหายไป
ครับ
อืมฟังแล้วใจหาย
คำว่าเอสโซจะอยู่เพียงแต่ในหัวใจของเรา
ใช่ครับ
มันจะถูกประทับเข้าไปอยู่ในจิตใจของเราอีกยาวนาน
อืม
ใช่ครับ
แต่ละคนก็จะถูกบันทึกว่าคุณเคยทำงานกับเอสโซทุกคนเป็นเสือเก่าที่เราจะเจอกัน
อืม ค่ะ
คำว่าเสือเก่ามันจะเป็นตัวที่ยืนกับพวกเราตลอดไป
อืม
เพราะฉะนั้นเรากล้าพูดว่าไม่ว่าจะอะไรจะเปลี่ยนแปลงความเป็นเสือเก่าเราจะผูกพันกันตลอด เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่ามันคือ Tiger Forever มันคือ Tiger Never Die
ถูกต้องเลยครับ
แปลว่าเสือเก่าที่ไม่มีวันหมดอายุ
ใช่
เป็นเสือเก่าที่ไม่มีวันตายความรักความผูกพันเหล่านี้จะต่อเนื่องสืบเนื่องอันยาวนานเพราะมันคือความผูกพันอันยืนยาวของชาวเสือเราชาวเสือจะผูกพัน นิรันดร์กาลครับ